นี่ไง
ไอ้ยี่มึงลองมายืนเรียงกันดิ
ขบวนการนี้อะไรนะ
จะไปพ่นใครอะจ๊ะ
ตรงนี้ไอ้เหี้ย
แล้วกูใส่ชุดตำรวจแล้วกูมาเป็นหน้าเป็นโจรคืออะไรวะ
ทีเนี้ยถ้าพี่เทนเป็นอ่ะกูก็สังเกตได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอฆ่ามันก็ไม่รู้เลยใครทีเนี้ย
ไอ้เนี่ยไอ้ที่มาใส่หมวกโจรอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
โอ้โห
ใครวะ
เฮ้ยใส่หมดทุกคนแล้วแหละ
โอเคไปสัตว์
ไอ้เหี้ยมันอย่างนี้มันดูไม่รู้เรื่องนะเนี่ยเวลาใครฆ่าโคตรเหี้ยเลยสัตว์
สีกับชุดอย่างเดียวเลยแหละ
เหี้ยสีดูไม่ออกด้วย
ทดสอบความจำไหม
มาเริ่ม อันนี้อะไรเนี่ย จัดขยะ เอ้า
เอ้า
อะไรครับอะไรครับ เอ้าไอเนี่ยตาย
เดี๋ยวกูเพิ่งเจอมึงไปเองไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเจอศพด้วย
ไอเนี่ยขอถามอย่างหนึ่งถามอย่างหนึ่งคือ ผีเอ้ยฆาตกรกับคนเนี่ย มัน quest แบบเดียวกันปะ มัน quest แบบเดียวกันปะ
ใช่ใช่มันจะเป็น quest เดิมที่เราได้
เอาเชอรี่โหวตไปอ่ะ
ไอ้โหวตเลย
หมวดสีดำมันดูน่ากลัว
เอา น่ากลัวเฉย
ไอพี่ก็อยู่กับเจอตลอดนะพี่จะไปฆ่าตอนไหนวะ
เฮ้ยกูอยู่กับแว่นแว่นทำ quest กูไว้ใจแว่นมูเตลู
ใช่
เดินมาอยู่กับสีดำตอน
ไอ้เหี้ย
อินอะ
น็อตกูพูดจริงนะมึงเป็นอีกคนที่กูไว้ใจหน่อย
ใช่กูก็ไว้ใจเหมือนกันแว่น
กูอยู่กับแว่นอะเพราะกูหนีไอ้แว่นอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยมึงโหวตใครอะแว่นมึงโหวตกูวะเนี่ย
ไอ้อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย
อ๋อ
skip แล้วกัน
skip
กูอะ
ขออนุญาต skip ไม่รู้เรื่องเลย
กูอะบอกเลย
ฟรีละ
วันนั้นใช่ไหม
ตายฟรีละเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีไม่มี ไอสัตว์ไอ้เหี้ยแว่นในคุย ไหนมึงไว้ใจกูวะไอสัตว์ โอ้โหเราไม่น่าอยู่ด้วยกันได้แล้วไปละ
อยู่กับน็อตได้ปะวะน็อต
เริ่มไม่ต้องมาอยู่กูเริ่มละ ตาม มุตลูกับ เยี่ยมุตลูตามกูอีกแล้ว ว่าแม่งแดกกูแน่ๆ ไม่แดกกูแน่ๆเชื่อไหม เฮ้ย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  เฮ้ย ศพใครวะ ศพของเชอรี่
ใครวะ
ตาลมึงกับกูอยู่ด้วยกันกูไว้ใจ
กูว่า
ใช่
กูว่านะ
กูว่านะแว่น
จ๋อกูว่างั้นหน่อยจ๋อ
กูว่า
กูเชื่อใจ
นะเว้ย
กูว่ามูเตลู
เชื่อใจมึงไว้จ๋อ
กูว่ามูเตลู
กูเชื่อใจมึงไว้จ๋อ
จ๋ออย่าเชื่อใจมันมูเตลู
กูเชื่อใจมึงไว้จ๋อจริง
ไม่รู้พี่อยู่กับมันฮีตลอด
มูเตลู
พี่อยู่กับใครนะ
ฮีตลอด
อยู่กับใครนะมูเตลู
ไม่ใช่เหรอ
นอนเมื่อกี้มึงยังทำ quest กับกูอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่พี่อยู่กับสีชมพูตลอดเลยวิ่งกันอยู่
สีชมพูก็คือผม
อ่ะแล้วโหวตกดตัวไหนเอาแล้วโหวตกดตัวไหนนะกดตัวไหน
เลือกคนนะพี่แล้วก็กดโหวต
แล้วกดติ๊กตู่
ใช่ ผมไม่เชื่อใจมูเตลูมัน
โหวตสีส้มอ่ะ
มันตุกติกอะรู้สึกตุกติกตั้งแต่รอบแรกที่โหวตกูละ มันรู้สึกตุกติกอะ รู้สึกตุกติก ตุกติก
เกิดเป็นกูที่เหนื่อยเนาะไอ้เหี้ย
กูว่าใช่อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ เหี้ยเฮ้ยไปโอเคเริ่ม กูเตรียมปุ่ม report เลย เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
เขาว่ากูว่ามันต้องเอาแล้วล่ะ
สารเตี้ยมาแล้วอ่ะ
ผมว่าบูเจลตี้เป็น
เชื่อใจกูว่าตาย
ตาล
รอบนี้กูไม่เชื่อใจมึงว่ะจ๋อ
เราไม่ค่อยเห็นบูเจลตี้เลยนะตาล
กูไม่เชื่อใจมึงว่ะจ๋อ
เรา
ไอ้น็อตเชื่อกู
ไม่ใช่กู กูอยู่กับตาลทำไมแล้วกูเจอศพ ใช่ไหมตาลยืนยันดีนะ
พวกมึงนะจ๋อ
พี่เทนก็ตอนนั้นอยู่กับผมแล้วอยู่ข้างบนอยู่
พี่ผมเนี่ย ว่าไอ้ท่านผู้เจริญนี่แหละ ไอ้ท่านผู้เจริญนี่แหละไม่ใช่คนดีพี่มันไม่บรรลุ
ไม่ใช่กูไม่เชื่อกูเหรอ
น็อตที่ถ้าไม่ใช่อย่างมึงกูวิ่งหนีตายกันเลยนะ
ลวงมาแล้ว
มันน่าโง่
เฮ้ยเฮ้ย ตาลกดปุ่มกดปุ่ม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยกดไม่ได้นี่หว่าเอ้ยกดได้นี่ กดรอ18 วิ น่าจะเหลือคนเดียวนะตาล
เออพี่เทนนี่แหละ
ใช่
มีอะไรแก้ตัวไหมพี่
มีอะไรไหม
กูเลยเหรอ
ใช่พี่นั่นแหละ
จริงดิ
ใช่
จริงต้องทิ้งแล้วแหละ
แกมีหลักฐานอะไรมายืนยันพี่วะ
มันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
เพราะผมสองคนอยู่ด้วย
คือใช้อำนาจเพื่อนลุม
เพราะผมสองคนอยู่ด้วยกันตลอด
พี่อยู่กับแกไม่ใช่เหรอ
ผมอยู่กับ ตาลตลอดเวลา ตอนเจอศพเราก็เจอด้วยกันไง
ถ้าพี่ไม่ใช่ผมก็ขอโทษแล้วกัน
<laughs> พี่ต้องโหวต โอ้โห
โอ้โห กำลังไม่พอ
ไปแล้ว
ไป
นี่ไง เรา สั่งเวยไปหลายชีวิต
สองชีวิตสามชีวิตได้
พวกมึงเห็นสีส้มโหวตสีแดงครั้งแรกไหม
กำหมัด
ไอ้เหี้ย พี่เทนเขาวิ่งไล่กูที่กูสั่นกลัวที่แม่พวกมึงไม่เห็นหรอ
แล้วทำไมไม่พูด
ไม่ใส่แล้วหน้ากากเนี่ย
หน้ากากไม่เอาปลี
ใส่แล้วตั้งแต่ต้นเกมเลย
เหี้ยสังเวยหลายชีวิตอะเพื่อคนคนเดียว
ไอ้เหี้ยเกือบแพ้แล้วพวกมึงอะ
เออ
ดีว่านะแต่กูเชื่อใจกันอยู่
เพราะแบบ
ที่ว่ากดไอ้นี่ทันกดปุ่ม
ถ้ามันแตกคอกันในกูวินเลยจริงอ่ะ
เพราะกูกับตาน่ะอยู่ด้วยกันตลอดเว้ยแล้วมาเจอศพทั้งคู่
กูมั่นใจตอนพี่เทนวิ่งไล่กูตอนนั้นกูโคตรมั่นใจเลยเฮีย พี่เทนกูวิ่งไล่กูอย่างไกลเลยเฮีย
ฆ่าไม่เลยเว้ยถ้ามันเริ่มเมื่อกี้แล้วไม่ดีเลยแล้วกูฆ่าไป เลย
มึงแย้งได้เว้ยถ้ามึงยังไม่ตาย
เออ
อ๋อเหรอ
คือแบบว่าเอ้ยคนนี้มันน่าสงสัยไงก็เลยบอก โอเคเริ่มนะครับ นี่อะไรเอ่ย อีสัตว์ศพใคร ศพวิ่งสองคนเลยเหรอ เฮียทำไมฆาตกรมันน่า
อยู่กันหลัด
เฮียกูเพิ่งเดินผ่านสองคนนี้ไปแต่เลย
อ่ะตอนนี้กูยืนยันแล้วว่าน้องเชอรี่กับพี่เทนอยู่กับกู
เดินผ่านแล้วมึงฆ่าป่ะเพื่อน
เออทำไมพูดแปลกๆ
เจอหน้ากัน
เนี่ยใช่เปล่า
เดินไปฆ่าไง
คือตอนนี้น้องเชอรี่กับพี่
ก็เฮียละ
น้องเชอรี่กับพี่เทนอยู่กับกู
แล้วเขาอาจจะฆ่าคนแล้วไปหามึงก็ได้นะ
เอ้ยอยู่กูตลอดอยู่ห้องนั่นน่ะไอ้ที่มันเปิดประตูอ่ะ
จากตาที่แล้วไอ้เฮียกู
ใช่เดี๋ยวจะเป็นหมูกระทะ
เออ หมูกระทะ
ตอนนี้ก็เหลือคุณบูจาราตี้กับมูเตลูแล้ว คุณต้องสองคนนี่แหละ
คุณต้อง
เหลือฉันเหลือฉันที่เป็นฆาตกร
ใช่ มึงอะ
ไม่ใช่หรอกนะ
มันต้องสองคนนี่แหละ
อยู่ห้องแอดมิน
แต่ไม่โหวตมั่วนะยังไม่แน่ใจเท่าไหร่อ่ะ
กลัว
อยู่ห้องแอดมินกูเห็นอยู่ห้องข้างไงนนท์
เฮ้ย ห้องข้างไหน
ก็ห้องข้างๆแอดมินที่มึงเพิ่งเดินขึ้นไปอ่ะข้างบนใช่ไหมล่ะ
อ๋อมึงเปิด map เปิดแอดมินดูใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อทางนี้ก็เหลือมูเตลูแล้วนะ
กูเดินหลงไอ้เปรต
เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ
ก็เลยฆ่าคน
กู
เหลือ8 ปีแล้ว
กูว่ากูเชื่อจ๋อว่ะ
เฮ้ย
กูเชื่อจ๋อ
ก็เฮียละ ก็เฮียละไม่รู้กลัว
ไฟแล้วผักน้อย
อ้าวพักมึงอ่ะ
เกิดเป็นมึงนี่มันลำบากนะ
เป็นยังไง เป็นยังไง หลักฐานโคตรแน่น
คือโคตรมันจะหลงทางได้เหรอ
เออเป็นไปไม่ได้แว่น
มึงพลาดด้วยว่า
ตัวที่แบบไอสัตว์มึงมี map อะมึงหลงทางยังไงวะ
มึงหลุดข้อมูล
เฮียละ
หลุดข้อมูลบอกว่าเดินผ่าน
จริงๆถ้ามึงยังไม่ฆ่ากูมึงรอดแล้วเว้ยเพราะกูยืนยันให้มึงได้
กู
แต่มึงฆ่ากูไง
ที่เขาเดินตามกูตั้งแต่ต้นเกมเลยไอ้สัตว์
เอ้ยจริงๆใน
ไอ้เหี้ยกูแดกไอ้เหี้ยเสร็จกูเห็นไอ้บี้อยู่ห้องทางขวาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเห็นแน่เลยไอ้เหี้ยต้องฆ่าแม่งไล่สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยตอนกูเดินเข้ามากูไม่เห็นศพนะเว้ยกูเห็นปุ่ม report ขึ้นกูว่าเอ้านี่ศพด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเดินผ่านศพกูเฉยที่น็อตอะ
กูไม่เห็น กูนึกว่าฉาก